ดีสวัสดีเช้าของวันที่ ไม่ใช่เช้าแล้วเขาเรียกสายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> พอดีก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลย หาอันนี้มาให้ดู วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วแหละ ตัวนี้เป็นเถ้าแก่น้อยนะ มันเข้ามา สามงวดแล้ว โอ้สองงวดพูดผิด มีสถิติให้วันที่หนึ่งวันที่สิบหกเมษา อืม แล้วถ้าใครอยาก รู้ของวันที่สองก็แชทมาทางเฟซนะ แล้วก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน แล้วมีอีกอันนึงก็คือ เก่งบนนะ ตัวนี้ให้มาสองซอง ถ้าอยากรู้ก็ฝากกันเยอะๆ เราก็จะมาบอก หรือว่ามาถามเราในเฟซก็ได้นะ เรา ยินดีให้กับคนที่กล้าคุยกับเรา ทักมา ตัวนี้มีสถิติสองครั้ง ทั้งสองอันเลย ตามสถิตินะ ก็ ฝากติดตามกันเยอะๆเลย ตอนนี้อยากได้ยอดวิว อยากได้ ยอดติดตามสักหนึ่งพัน ตอนนี้หกพันหกร้อยแล้วแหละ ก็ ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามเรา เรายินดี ให้บ่อยๆ รู้สึกว่างวดนี้จะ มาเลขที่ต้องดูก่อน ว่าจะเข้าตัวไหนนะ แต่เรามีสองอันนี้ถ้าใครอยากรู้ก็ทักมาละกันของวันที่สองนะ โอเค ขอให้รวยๆกันทุกคน เฮงเฮงเฮงมีความสุขนะ ขอบคุณมากค่ะ